เซียนพันธุ์อมตะปะทะฮีโร่
ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้ นี่
โอ้โห
ว้าวหัวหน้า สมุนไพรที่หัวหน้าปลูกเนี่ยงอกงามดีจังเลย
ใช่แล้วล่ะ แถมต้นนี้ยังเป็นสมุนไพรที่เป็นส่วนผสมในการปรุงยาที่เกี่ยวกับเส้นเลือดลมอีกด้วย สมุนไพรนี่น่ะหาได้ยากยิ่งเลยทีเดียวล่ะ เอองั้นเหรอ <laughs> ขอบคุณนะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเคล็ดลับอะไร หรือว่าทำยังไงมันถึงได้งอกงามขนาด หรือว่าทำยังไงมันถึงได้งอกงามขนาดนี้กันหรอกนะ แต่ว่าตอนนี้น่ะ ฉันสามารถจำชื่อของสมุนไพรได้ถึง หนึ่งพัน ชนิดเรียบร้อยแล้วล่ะ แถมนอกจากนี้ สมุนไพรบางชนิดเอง ฉันก็สามารถเรียนรู้วิธีการปลูกของมันได้โดยที่ยังไม่ได้อ่านเลยด้วยซ้ำ นี่น่ะมันแปลกมากจริงๆ
อีเป็นไปได้ว่าหัวหน้าอาจจะมีพรสวรรค์ในด้านนี้งั้นสินะ อิจฉาเป็นบ้าเลย
ในส่วนของทุกคนที่เหลือนั้น ตายหมดแล้วล่ะครับ
อีตั้งใจปลูกแทบตาย
หีทำไมกันนะ ทำไม ทั้งๆที่ฉันก็ทำตามทุกขั้นตอนที่หนังสือบอกไว้แล้ว แต่มันก็ยังตาย แถมนี่นะยังเป็นรอบที่หนึ่งร้อยสิบอีกด้วยที่ฉันได้พยายามปลูกมันน่ะ
แบบนี้ต้องเล่นของ โอมพระแม่โพสพแม่ตานีแม่ธรณีแม่ชีแม่กิมลังแม่กิมไลแม่อะไรก็ได้ได้โปรดช่วยดูแลสมุนไพรของลูกให้เจริญงอกงามด้วยเถิด
ทำได้ดีมาก ไม่กี่วันต่อมา สุขสันต์วันเกิดหัวหน้าห้อง
สุขสันต์วันเกิดหัวหน้าห้อง เอาละได้เวลาปาร์ตี้แล้ว
ชัยโย
ฮ่าฮ่าปาร์ตี้แบบจัดหนัก
นี่ทั้งๆที่กำชับเอาไว้นักหนาแล้วแท้ๆว่าไม่เอางานเลี้ยงฉลอง แต่ไอ้เจ้าพวกบ้านี่ก็ยังจัดจนได้นะ
แบบนี้ต้องระเบิดสายลุงโป้ง
นี่ว่าแต่ปีนี้หัวหน้าห้องของเราอายุเท่าไหร่ละ
นี่แน่หุบปากไปเลยนะแกอยากตายมากนักหรือไงนะจำไม่ได้แล้วหรือยังไงว่าตั้งแต่ที่พวกเราเริ่มเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งเซียนนี่นะไม่เพียงแต่หัวหน้าห้องแล้วแม้แต่เสี่ยวลู่เองก็ยังอ่อนไหวต่อเรื่องอายุขึ้นมากเลยครั้งล่าสุดนั่นน่ะพอเสี่ยวยี่พูดถึงเรื่องอายุเข้านิดนึงเช้าขึ้นมาก็เพราะว่าตัวเองไปนอนอยู่ในคอห่านชักโครกซะแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วหุบปากซะถ้ายังไม่อยากไปคุยกับขี้ในส้วมนะ
ให้ตายสิทั้งๆที่งานวันเกิดควรจะเป็นวันที่มีความสุขแท้ๆแต่ดันต้องมาเจอกับไอ้เจ้าพวกบ้านี่เพราะแบบนี้แหละฉันถึงได้เกลียดวันเกิดนักนะ นี่ทำไมท่านอาจารย์ยังไม่มาอีกล่ะอย่าบอกนะว่านายไม่ได้ชวนท่านน่ะ
ข้าชวนแล้วนะข้าบอกเขาตั้งแต่สองวันก่อนแล้วด้วยแต่เห็นท่านอาจารย์บอกว่าสองวันนี้น่ะท่านกำลังออกทริปพอดีแบบนี้ก็เลยไม่ว่างมาละมั้งจะว่าไปเมื่อกี้นี้ข้าก็ไปตามท่านอาจารย์ที่ห้องมาแล้วก็ยังไม่เจอเลย
อย่างนี้นี่เอง
อ่าฮะใครมาเคาะทวารละประตูสงสัยจะเป็นท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์งั้นเหรอข้าไปเปิดเอง
อาชแวบฮัลโหล my friend happy happy birthday เด้อสู
ให้ตายเถอะน่า
Party Party I love party
เฮ้ยทำไมวันเกิดของฉันต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ
อ้าวพวกแกทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่กันล่ะต้องถามดีกว่าว่าทำไมปาร์ตี้ถึงต้องไม่มีพวกเราด้วยล่ะจะบอกอะไรให้นะมีปาร์ตี้ที่ใดพวกเราต้องไปอยู่ที่นั่นอยู่แล้วล่ะ
นายตาหากล่ะที่มาช้าชาวบ้านเขากินเค้กกันจนจะหมดแล้วย่ะ
เอาล่ะทุกคนมาสนุกกันให้สุดเหวี่ยงไปเลยนะเอาล่ะขอเสียงเจ้าภาพหน่อยเร็ววันนี้วันเกิดใครหนอ <laughs> พวกเรามาถ่ายรูปกันเถอะพูดพร้อมกันนะสุขสันต์วันเก
สุขสันต์วันเกิด
ิด
ในวันนั้นเหล่าฮีโร่มากมายและพี่หลานเองก็ได้มาเข้าร่วมงานวันเกิดในวันนี้มีเพียงแค่หยานเซินเท่านั้นที่ไม่ได้มา เฮ้ยเล่นเอาซะเหนื่อยเลยจริงๆสาบานเลยล่ะว่าปีหน้านั้นน่ะฉันจะไม่ขอจัดงานวันเกิดนี่อีกเป็นอันขาด ฮะทท่านอาจารย์กลับมาแล้วเหรอคะ อืมกลับมาแล้วล่ะ เอ๊ะเอ๊ะเจ้าช่วยมากับข้าทีสิค่ะค่ะ ท่านอาจารย์นี่พวกเราจะไปไหนกันงั้นเหรอคะ หี เอ๊ะ จะว่าไปแล้วที่ตรงนี้มัน <laughs> เจ้าพร้อมหรือเปล่าพรพร้อมพร้อมอะไรกันงั้นเหรอคะท่านอาจารย์ ท่านท่านท่านอาจารย์นี่เรากันเล่นหรือเปล่าคะเนี่ย วันนี้ข้าจะสอนเคล็ดวิชาพิเศษประจำสำนักของเราให้เจ้าตั้งใจดูให้ดีล่ะข้าจะทำให้เจ้าดูเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ในทวีปแห่งสวรรค์ที่ข้าจากมานั้นน่ะมีคนจำนวนหนึ่งในเหล่าเซียนทั้งหมดมีพรสวรรค์ที่เชี่ยวชาญอย่างมากในเรื่องการฆ่าพวกเขาเหล่านั้นไม่สนใจการฝึกเรื่องการปรุงยาหรือเทคนิคสายเวทใดๆทั้งสิ้นแต่พวกเขาก็ยังคงเดินอยู่บนเส้นทางแห่งเซียนแม้จะมีวิถีที่แตกต่างจากเซียนทั่วไป เมื่อพวกเขาเหล่านั้นได้ไปถึงจุดสูงสุดบนวิถีแห่งกระบี่แล้วนั้น พวกเขาสามารถใช้เพลงกระบี่นี่ตัดได้ซึ่งทุกสรรพสิ่งภายในพริบตาเดียวแม้ว่าสิ่งนั้นจะอยู่ห่างออกไปนับหมื่นนับพันลี้ก็ตามนอกจากนี้แล้วพวกเขายังสามารถคาดเดาได้แม้กระทั่งการเคลื่อนไหวของศัตรูที่กำลังจะเกิดขึ้น จงตั้งใจดูให้ดีล่ะ ภายในเซลล์ของยุง ภายในยีนส์ของยุง ภายในอะตอมของยุง ฮะ นนี่มันเปเป็นไปได้ยังไงกัน เมื่อใดก็ตามที่เจ้าสามารถบรรลุได้ถึงจุดสูงสุดของเคล็ดวิชากระบี่ เมื่อนั้นเจ้าจะสามารถทำลายสำนักได้ทั้งสำนักด้วยเพียงแค่การแกว่งมือง่ายๆเพียงครั้งเดียว นี่แหละคือเส้นทางแห่งกระบี่ล่ะ การบ่มเพาะเคล็ดวิชากระบี่นี่นะจะถูกจำแนกตามความเหมาะสมของกระบี่พลังชี่ซึ่งมีดังนี้พลังของกระบี่จิตวิญญาณและความตั้งใจของกระบี่แก่นแท้ของกระบี่และเส้นทางของกระบี่ เจ้านะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทั้งเรื่องการเพาะปลูกสมุนไพรรวมถึงการฝึกฝนต่างๆเจ้าก็ได้พิสูจน์ให้ข้าเห็นแล้วว่าเจ้าทำได้ ดังนั้นแล้วเคล็ดวิชานี่จึงเหมาะสมกับเจ้าเป็นที่สุด และข้าจึงตัดสินใจแล้วว่าข้าจะขอมอบเคล็ดวิชากระบี่เล่มนี้ให้กับเจ้า ส่วนนี่คือเขตแดนสวรรค์ของเจ้าข้าไม่มีความจำเป็นต้องใช้มันแต่เจ้าจำเป็นดังนั้นแล้วจงรักษามันไว้ให้ดีซะล่ะเอาล่ะทีนี้ก็กลับกันได้แล้วสุขสันต์วันเกิดนะ เอ้ย สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะกลับมาพบกับข่าวชาวบ้านต้นชั่วโมงกับเทยรัฐนิวส์นะคะมาดูกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ เมื่อวานนี้มีรายงานจากเหล่านักวิทยาศาสตร์และนักระบบนิเวศวิทยาได้ออกมาประกาศว่าเผ่าพันธุ์ยุงทั่วโลกกำลังก้าวเข้าสู่จุดที่สูญพันธุ์อย่างไม่มีสาเหตุค่ะซึ่งจากรายงานยังบอกอีกด้วยว่าจู่ๆเมื่อวานนี้พวกมันก็ตายและหายไปจากระบบนิเวศอย่างน่าสงสัยซึ่งจากสำนักข่าวของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจจึงได้ทำการค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมแต่จนถึงตอนนี้เองก็ยังไม่พบถึงสาเหตุและเบาะแสเลยสักนิดค่ะ
นี่ แกว่าหัวหน้าเป็นอะไรไปงั้นเหรอจู่ๆก็หน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยอ่ะไม่รู้สิว่าแต่แกพูดถึงไก่ต้มแล้วฉันหิวข้าวมันไก่เลยอ่ะหมดจานนี้แล้วฉันไปซื้อมากินดีกว่า
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้วูเมิ่งฉียังคงจำได้ติดตาเป็นอย่างดีถึงเทคนิคและเคล็ดวิชากระบี่ที่หยานเซินได้สอนบนดวงจันทร์และจากข่าวที่ได้ฟังไปเมื่อกี้นี้ก็ทำให้เธอได้รู้ว่าหนทางแห่งเคล็ดวิชานี้นั้นยังคงอีกยาวไกลเลยล่ะครับ เฮ้
<laughs> เรียบร้อยแล้วพะยะค่ะฝ่าบาท <laughs> นี่นะเหรอฮีโร่ God Class อันดับที่สิบนะเห็นว่าแข็งแกร่งนักแข็งแกร่งหนาพอได้มาลองฝีมือจริงๆเข้าแล้วนึกว่าขยะเปียกข้างถนนกากเป็นบ้าเลยจริงๆนี่ถ้าอันดับที่สิบยังกากขนาดนี้ก็หมายว่าฮีโร่อันดับที่หนึ่งก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่แบบนี้แล้วฝ่าบาทก็สามารถครองโลกได้แบบสบายๆแล้วล่ะพะยะค่ะ <laughs> ดีชอบข้าชอบคนอวย <laughs>
อยู่นี่เองสินะปล่อยให้ฉันตามหาแกตั้งนานคิบุสุจิมุซันเอ้ยราชันแห่งแดกคูล่าอาชญากรจากยุคโบราณที่โลกลืม
ฮะใครกันน่ะ
โอ้ไอ้หนู
ฉันว่าแกควรจะดีใจมากกว่านะที่ได้เจอกับฉันผู้เป็นวายร้ายที่มีระดับพลังบรรพกาลผู้นี้นะแกแกเป็นใครกันแน่ จะว่าไปแล้วตอนนี้แกอายุเท่าไหร่แล้วล่ะได้ข่าวว่ามีชีวิตเป็นอมตะไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวปากนะอย่าไปชวนคุยมัน มาเถอะมาร่วมกับข้าสิ ถึงเวลาแล้วล่ะที่พวกเราจะล้างบางไอ้พวกต่างโลกให้หมดไปได้สักที
เป็นอะไรไปนะศูนย์ศูนย์หนึ่งฝันร้ายเหรอ
ความรู้สึกแบบนี้มัน รู้สึกไม่ดีเอาซะเลย โรงเรียนนินจา โรงเรียนซิลเซียน
นี่เมื่อวานนี้น่ะตอนที่ท่านอาจารย์โชว์เทคนิคเคล็ดวิชากระบี่นั่นให้ดูเจ้าเข้าใจบ้างหรือเปล่าน่ะเฮ้ยอย่าว่าแต่เข้าใจเลยแกว่งแขนเร็วขนาดนั้นน่ะใครมันจะไปมองทันกันเล่า เอ๊ะจะว่าไปแล้วตอนนี้มันก็ยังเป็นตอนกลางวันอยู่เลยไม่ใช่เหรอแล้วทำไมผู้คนถึงได้หายไปกันหมดเลยล่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะตรงนั้นมันตัวอะไรกันล่ะนั่น